ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พี่ซีมีเมนูอะไรมาอวดพี่น้องครับ นี่ครับ ยำวุ้นเส้นเอ่อยำมาม่าใส่ หมูยอใส่ผัก นี่แหละครับ ใส่ถั่วงอกใส่อะไรนี่นะครับเนาะประมาณนี้เลยครับเนาะกับปรุงเครื่องปรุงรส ยำ นี่ครับมามะนาวปลาร้าอย่างผงแป้งนัวเขานี่แหละครับเนาะนี่ครับเอามาฝากพี่น้องครับนี่ นี่ครับ เป็นตะกินบ่พี่น้องเอ้ยเผื่อครับ อาเนี่ยอีกคือเก่าพี่น้องนะครับ มาเด้อครับเด้อพี่น้องครับ มีสี เห็ด ยำหมูยอใส่ เส้นมาม่านะครับเด้อเส้น มาม่าญี่ปุ่นนะครับเส้นใหญ่ๆแล้วก็ถั่วงอก ใส่ข้าวโพดด้วยครับ ตัวมัดหน่อยนะครับเนาะนี่ครับ เป็นตะกินบ่ครับ เป็นตะกินบ่พี่น้องเป็นตะกินบ่พี่น้องพี่ซีเฮ็ด ใส่สลัดหลายๆนะครับเด้อนะครับ เอามาฝากพี่น้องนะครับเนาะ ถ้ามักนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับ หอมบ่พี่น้องหอมบ่หอมบ่ <laughs> นี่ครับเอามาฝากพี่น้องนะครับแล้วเป็นย่วงเป็นใยเป็นเส้นเป็นสายจะได้ดึงพี่น้องเข้ามาหา นี่ครับ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับจวดจัดเด้อครับรสจัดจ้านนะพี่น้องเด้อครับเปรี้ยวหวาน ครับ ครับคลิปเห็ด ยำ หมูยอนะครับเนาะรวมมิตรผัก แล้วก็เส้นมาม่าแล้วก็ข้าวโพดด้วยครับเนาะสลัดอ้อม แต่งจานงามๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะนี่ครับประมาณนี้นะครับเด้อ มาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องเท่านี้แหละครับเด้อ นี่ครับขอบคุณครับผมที่ติดตามที่รับชมเนาะ